สวัสดีครับพี่น้อง ผมนัทเขตนะครับคุยกันมันแล้วก็มีวันนี้มีพี่น้องมาสังเกตการณ์อีกหลายท่านเลยครับ เดี๋ยวชุดแรกมาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะทยอยกันมาเรื่อยๆ ถ้าจะรอให้มาครบนี่เดี๋ยวทางพี่น้องขุดมันจะมีปัญหา เพราะว่ามันจะเสียเวลาเข้าฉับเข้าเฉาะนะครับ ก็ถ้าใครมาประมาณสองโมงเช้าก็จะเห็นการจัดฉากเราอย่างน่าสะพรึงกลัวถูกไหมตั้มเออเป็นการจัดฉากเป็นไงวันนี้ตั้มมาดูการจัดฉากเป็นไงบ้าง หัวใจดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนบ้านบ้านใกล้ก่อนอ่าคนบ้านใกล้ครับ คนบ้านใกล้มาจากไหนชื่ออะไร
ชื่อเอกชัยครับ
ชื่อเอกชัยมาจากไหน
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราอ๋อก็อยู่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่หรือเปล่าหรือว่าจังหวัด เป็นจังหวัดหรือว่าเป็นหมู่บ้าน
จังหวัดครับ
อ๋อฉะเชิงเทราโอ้โหโอเคโอเค เป็นไง มาเห็นมันที่หมายแล้วเป็นไงบ้างวันนี้
มันดกดีครับ
หัวดกดี เดี๋ยวจะพาเอกชัยไปดูที่มันดีกว่านี้นะ ตั้มเดี๋ยวเราพาพี่น้องไปทางนู้นก่อนไหนพี่น้อง ลองลองดูแค่นี้ถ้ามันอยู่ที่ประมาณเก้าโลนะฮะเก้าโลแปลงนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต้น ก็ไปคูณเอาว่ามันจะได้เท่าไหร่ แล้วอันนี้คือยังใช้ไม่ได้ ยังไม่ค่อยจะดีนะยังไม่ค่อยจะดี ยังไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยสบายอ่ะถ้ายังไม่ค่อยสบายถ้าเป็นเป็นที่บ้านอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้เนาะเอ๊ะลองเอาเก้ากิโลคูณพันสองนี่เท่าไหร่แกบอกว่าอยู่ไม่ได้ลองดูดิเอาเก้ากิโลเก้าคูณหนึ่งพันสองร้อยได้ได้เท่าไหร่นะครับนักเรียน วันนี้ครูปรีชาครูปรีชาจะสอนหนังสือแล้วนะพี่นะดูที่หัวจะออกอะไร
ทำให้ได้สิบตันแปดร้อยโลครับ
สิบตันแปดร้อยโลอยู่ได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะนี่กินทำไมบอกว่าไม่ได้ เพราะเราไม่ได้คำนวณ
สิบตันเนี่ยนี่ยังไม่ดีแต่ดียิ่งกว่านี้
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบต้นอืมแปลงนี้นะตามหลักคือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ทีนี้ด้วยความหน่อยโอเคโอเคเราเรามาดูที่มันอยู่ได้
ยี่สิบสองเมษายน
มามาตามมาตามมาพี่น้องทักมา
กำนันโต้คนโก้บอกสวัสดีครับผู้การมาทันพอดีครับ
สวัสดีครับกำนันยังไงพาลูกบ้านไลค์แล้วก็แชร์นะครับแล้วก็ให้พี่น้องที่ลูกบ้านของท่านดูด้วยนะถ้าท่านไปส่งเสริมนะฮะลูกบ้านของท่านมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าไปเป็นหนี้ธกสเป็นเป็นหนี้สหกรณ์นะครับก็จะมีเงินส่งเขาตามตามวันเวลาตามสัญญานะฮะถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็ก็ตัวไข่ตัวมันนะครับปีนี้น้ำก็เยอะเหมือนปีที่แล้วหน่อยนึงนะครับแต่ปีหกสองทับหกสามน้ำจะน้อยแล้วครับหกสี่แรงแน่นอน
กลางนะเนี่ย
เหมือนกันหมดเอาเรานี่นะ
เอาไปเร็วไม่เหมือน อยู่ที่เราบำรุง
เดี๋ยวเรารู้ว่ามันใช้สี
ประมาณการ
ว่า
เก้าโลนะ
ไม่ขาด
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 พี่ชื่ออะไรครับแน่นอนตัวไหน
ชื่อฉลองศิลป์ครับ
ฉลองศิลป์เมื่อกี้พูดจาเสียงดังพอกล้องมาจับเสียงจะเบาๆ
เสียงดัง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ประชาสุขสันต์ครับ
กำแพงเพชร
อำเภอลังกระบือ ครับ
แถวลางกระบือเนี่ยเขาปลูกมันได้อย่างนี้ไหม
อืมไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะเขาปลูก
สามตันสี่ตันอย่างเงี้ยต่อไร่ครับ
เหรอ แล้วมันเป็นยังไงเราเป็นหนี้ธกสอยู่ไหมทุกวันเนี้ย
ก็เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่เนาะก็ไม่ได้ขายที่หน้านะ <laughs> แต่เอาเรื่องจริงมาคุยเฉย
<laughs> ครับครับ
ถามว่าพี่ถ้าเอาไปปลูกแล้วมันได้อย่างเงี้ยอันนี้ดินดินสภาพดินนี่ดีถือว่าดีดีไหม
อืม ก็
ห่วยนะผมว่านะห่วยแล้วนะฮะ
ก็ยังไม่
ไม่ไม่ถือว่าดีแต่
ครับ แต่ก็
แต่ผลผลิตก็ถือว่าน่าพอใจเนาะ
ครับน่าพอใจ
เนาะก็พออยู่ได้เนาะสิบตันก็ไร่ <laughs> สิบตันต่อไร่ก็ลองกดดูก็สิบตัน
อยู่ได้อยู่ได้ ครับ
แล้วก็หัวเนี่ยเล็กบ้างเยอะก็ถัวเฉลี่ย
อืมถัวเฉลี่ย
ไม่ไม่ใช่ว่าตรงนู้นใหญ่ตรงเล็กทำไมมันมันมันเหมือนกันทั้งไร่รู้ไหมครับ
อืม
เพราะนี่คือระบบ ที่ผมบอกว่าระบบระบบอันนี้แหละครับ ตรงหัวไร่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าไปเอา บางคนไม่เชื่อ ก็จะไปดูข้างๆเนาะ
แต่ข้างดาวทางเขตมาเงี้ย
อ่าข้าง
เออ
แดงๆมามันก็ใหญ่มันก็ใหญ่นะสิ เราเอาภาพรวมนะถ้าภาพรวมมันได้เนาะ
หนักนะ
ขาดตรงนี้ขาดอ่ะตรงนี้ไปเติมตรงตรงนี้มากตรงนี้มาเติมเพราะอะไร
อืม
ทำไมเราไม่เน้นให้ใช้ปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเวลาเราใส่ไปสภาพดินมันไม่รับแล้ว
อืม อืม
มันไม่รับมันก็ต้องใช้ทางใบทางใบเขาช่วยสิบวันครั้งสิบวันครั้งพอเหมาะพอควร
อืม
นะ และถ้าปีที่ผ่านมานะถ้าเราไม่เจอปัญหาเรื่องของฝนเยอะไปหน่อยนะฮะ
ปึกเลย
ปึ๊กกว่านี้
ปึกกว่านี้ยิงโดนน้ำเนาะ
อืมปึ๊กกว่านี้ นะฮะ
น้ำเน่าไม่ใช่โน้นนะแบบนู้น
อ่า
โอ
ไม่ต้องเลยนี่ถึง้ต้นไม้นะขึ้นแปลงมันท่วมอ่ะ
นะฮะ แล้วทีนี้
ท่วมมานี่เลยเหรอ
พี่น้องที่ดูไลฟ์นี้อยู่หรือว่าคลิปนี้อยู่นะครับไม่ต้องไปเสียใจนะครับใช้พันธุ์อะไรก็ได้พี่น้อง ที่พี่น้องมีอยู่ในมือนะฮะ
อ๋อ อ่าอ่า
ตัดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วทิ้งไว้อยู่ประมาณสักประมาณสิบห้าวันหรือสองอาทิตย์แล้วค่อยไปปลูก ให้มันพักตัวก่อนภาษาชาวบ้านให้มันลืมต้นก่อน
อ่า
นะแล้วค่อยเอาไปปลูกไม่งั้นนะครับมันจะไม่ได้ผลผลิต เพราะว่ามันยังไม่รู้ว่ากูตายหรือยังใช่ไหมครับ
อืม
ให้เขาเอาใบไปด้วยนะไม่ต้องไปตัดยอดทิ้ง
เออ แล้วเอาไปทั้งยวงอย่างนี้เลย
อืม
นะตัดไปเลยทั้งใบเพราะว่าใบเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวใบมันร่วงก่อนมันจะร่วงมันจะคายธาตุอาหารที่มันสะสมไว้ที่ที่ผนังเซลล์เข้าสู่ลำต้นนะฮะเพื่อที่จะไปสร้างสาร ดี เอ็น เอ เพื่อจะเกิดรากเกิดตานะฮะและบ้านเราครับตัด เป็นไงฮะการแตกไม่ดีการแตกไม่ดีการสะสมไม่ดีมันก็เหมือนเราเอาแม่หมูที่มันท้องแล้วไปเอาอดๆอยากๆนะครับลูกมันจะตัวใหญ่ไหมครับ
อื ม
เห็นไหม
เออใช่
ถ้ารู้ว่าท้องไหมน้อง ถ้ารู้ว่าแฟนตัวเองท้องบำรุงแม่งเต็มที่เลย
เออใช่บำรุง
หรือเออไม่ใช่โอ้โหมึงมึงท้องใช่ไหมอยากกินข้าวนะมึงเห็นไหมห่วงความสวยต้องให้ slender เลยแล้วลูกเราเป็นไงโหออกมานี่ง่อยเลยครับ
อืม แกน <laughs>
เนี่ยหลักการง่ายๆเสร็จแล้วเวลาตัดท่อนพันธุ์นะอย่าไปตัดยาวนะตัดสั้นๆ
อืม
ตัดแค่ประมาณนี้นะ เนี่ยแค่สิบห้าเซนแค่นี้เองสิบห้าเซนแค่นี้เองนะฮะตัดเรื่อยๆอย่าไปหักอย่างเงี้ยนะอันนี้ยกตัวอย่างตัดเรื่อยๆเอ๊ะนะแล้วก็ไปแช่น้ำยาเนี่ย
อ่า เออ
ถ้าดูแล้วเนี่ย พันธุ์เราเนี่ยมันไม่เคยบำรุงมาก่อนเลย ไปเจอพันธุ์ขอเข้ามั่ง พันธุ์แจกเข้ามั่ง พันธุ์หัวไร่ไปนาไม่เป็นไร แช่เลยสองชั่วโมง แต่ถ้าพันธุ์เราบำรุงดีเหมือนของพี่หมายนะแช่แค่ชั่วโมงเดียว แช่นะครับหนึ่งชั่วโมง แช่ไว้นะไม่ใช่จุ่มนะ จุ่มกับแช่นี่คนละเรื่องนะบางคนอย่างเงี้ยนะ
แช่ไปเลย <laughs> ไม่ได้
เออ หรือบางคนหนักเลย ไม่มีเวลาแล้วครับเยอะคนไม่ได้ ระบบนี้ต้องทำเป็นระบบหนึ่งตัดปุ๊บอ่าตัดเสร็จแล้วก็ไปแช่ แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วแต่ว่าสภาพของพันธุ์มันเนาะ ก่อนที่คุยกับมันมันพันธุ์มันต้องไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะ อายุเหมาะสมสุดประมาณขวบนึง ไม่ใช่พันธุ์มันสองปีเป็นไง
โอ้โห
พ่อใหญ่อายุหกสิบห้าเป็นพ่อพันธุ์สายพันธุ์เอกเป็นไง เอาไปเลี้ยงหลานครับหกสิบแล้วเลี้ยงหลานอยู่บ้านนะ ไม่ต้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ยี่สิบห้านะยี่สิบห้าแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็สักสี่สิบกว่าๆอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะแต่ถ้าหกสิบแล้วโอ้โหไม่ไหวมันไม่ไม่ไม่ได้เรื่องละนะมันไม่ได้เรื่องนะเออก็
ไม่ไหว โอ้ย
ก็เอาไปแช่ประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเสร็จแล้วทำไงต่อครับ เอาไปใส่ถุงปุ๋ยนับเลยครับหนึ่งพันสองร้อยหรือหนึ่งพันถ้าดินห่วยๆอย่างเงี้ยอาจจะได้นั่นดูว่าสักพันสามพันสามได้อยู่นะเพราะอะไรดินมันไม่ค่อยดี ดินไม่ค่อยดีเราดูโอ้เราอาจจะเพิ่มความถี่นิดนึงแต่ร่อง ร่องต้องเท่าไหร่ ต้องเมตรยี่สิบนะร่องเมตรยี่สิบก็เอาไปเลยประมาณพันสามร้อย แช่นะเอาเก็บไว้ในถุงนับเลยซับใส่แล้วก็มัดปาก บ่มไว้สองคืน ตอนเช้าเป็นไงครับ รดน้ำเช้าเย็น เช้าเย็นแล้วก็เอาผ้าผ้ายางคลุมไว้ผ้าใบคลุมไว้ เสร็จแล้วพอวันที่สามเราไปปลูกครับ ปลูกปุ๊บเนี่ยมันจะแตกให้เราเห็นละคนปลูกมันไม่เป็นเนี่ยนะรู้ละอ๋ออย่างนี้ปุ๊บก็เสียบเลยครับเนี่ย เราเรายกร่องแล้วปุ๊บเสียบเลย เสียบให้มันโผล่มานิดเดียว แค่นี้
โอ
นะแค่นี้พอนะแค่นี้พอเลยเสียบแค่นี้พอทำไมครับหนึ่ง
้
เกิดพี่น้องใช้ระบบเทวดา ไม่มีน้ำ ไม่ตายครับ แต่ถ้าพี่น้องเล่นอย่างนี้ครับ พี่น้อง นะ พี่ชื่อที่ไหนนะ
ฉลองสิงห์ครับ
พี่ฉลองชื่อเล่นชื่อ
เผือกครับ
พี่เผือก พี่เผือกเล่นอย่างนี้เลย ปลูกแล้วมันกู
อืม ตาย
เอา ยาวๆทำไมถึงยาว
เอายาว
เวลากำจัดหญ้ามันจะง่ายๆอืมนี่พี่พี่เผือก
ๆอืม
เดี๋ยวนะนี่เห็นไหม อ่าตั้งดูเลย
แล้วแนวตั้งก็ไอ้
แล้วแต่โยมแต่ทีเนี้ยผมให้แค่ประมาณสี่สิบห้าองศาทำมาถึงสี่สิบห้าองศาถ้าสี่สิบห้าองศานะฮะนะอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วตั้ง
สี่สิบห้าองศาเนี่ยเอาแค่นี้พอนะแค่ว่าเออปลูกแล้วแค่แค่โผล่ไปแค่ตาเดียว หนึ่ง ความชื้น ความชื้นในตัวเอง ความชื้นในดิน มันจะดึงมาหากันนะฮะ แล้วมันจะแตกมันจะเอารากขึ้นมา อ่า แล้วมันไม่ล้ม อันนี้ สมมติว่ามองสมมติว่าเป็นเป็นใบใบมันออกมา แล้วบ้านเราปลูกไปกี่วัน สักสองสามเดือน ลมมาไหม ก่อนตกนี่อะไรมาก่อน ลมก่อนเนาะ
ลม
ลมก่อน อ่า บางครั้งก็ฝนผี รู้จักฝนผีไหม ฝนผีก็คือมันมีแต่ลมมันไม่มีฝน
อา
มันหลอกเราว่าจะตก เขาเรียกว่าฝนผี <laughs> หลอกก่อน หลอกว่าจะตกแต่ก็ไม่ตกเขาเรียกว่าฝนผี ทีนี้มันก็จะมีความชื้น มันมันก็งอก อะไรเกิดขึ้นครับ อันนี้อันนี้ต้นมัน อันนี้ อันนี้แตกต่างตรงนี้ใช่ไหม ฝนผีมา ฝนผีมา ไม่ล้มครับ แต่รากมันหุบขาดไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
อ่า ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็จะปลูกมันเอาอะไร เอาต้น แต่อย่างนี้ ต่อให้ฝนผีมา เป็นไง ไม่ล้มครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมันขึ้นจากตรงนี้ หนึ่ง ไม่ล้ม สอง รากไม่ขาด สามเลยครับ น้ำเลี้ยงครับ น้ำเลี้ยง มันเหมือนอย่างนี้ครับ พี่เผือก พี่เผือกตักน้ำ ตักเงี้ยใส่โอ่ง กับเราเคยไปทำงานก่อสร้างไหม ตักปุ๊บสิบคนนะ กว่าจะไปเทนะ ใช้เวลาโอ้โหหลายนาทีเลย กว่าจะได้หนึ่งกระแป๋ง แต่พี่เผือกอย่างนี้เลย อย่างนี้จะไวกว่า นั่นหมายความว่าน้ำเลี้ยงเขาขึ้นขึ้นสู่ลำต้นจะเร็วกว่า จะเร็วกว่า อันนี้การลำเลียงน้ำเร็วกว่า พอการลำเลียงน้ำเร็วกว่า นั่นก็คือโตไวกว่า สะสมอาหารมากกว่า อ้าว ต่อไป ถามว่าปลูกตั้งอย่างนี้นะฮะ กับปลูกเฉียงนี้มันแตกต่างยังไง ปลูกตั้งอย่างนี้มีข้อดีคือหนึ่งรากออกเร็ว เพราะอะไร เพราะธรรมชาติของพืช ไม่ฝืนธรรมชาติ แต่ถ้าปลูกนอนจะล้มครับ ทำให้แกล้งพืช เฮ้ย มึงต้องมีรากต้องยึดเลยนะ ต้องออกเร็วให้นะ ต้องออกเร็วยึดนะ ออกเร็วยึดนะ แล้วมีมีการค้ำนะ นั่นทำให้โตทีละหัว โตทีละหัวดีดียังไง ดีอย่างนี้ครับ สภาพดินห่วยขั้นเทพอย่างเงี้ย มันทำให้ค่อยสังเกตไหมครับ โตทีละหัว ละหัว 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 และกำลังโตเห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ไม่ปรุงอาหารหรือว่าสร้างหัวโดยพร่ำเพรื่อ ถ้าอย่างนี้ครับ ดกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วมันก็จะมีกระจุกเดียว โตลงใครโตไม่รู้ อันนี้โตทีละทีละหัวละหัวละหัว นั่นคืออาจจะไม่ดก เพราะอะไรตามสภาพดิน
อืม
แต่ถ้าอย่างนี้โอ้โหออกเป็นกระจุกเลย ดกมาก แต่ไม่โตนะ
อืม
เพราะว่ามันเลี้ยงทีเดียวไง แต่ถ้าอย่างเงี้ย มันเลี้ยงเหมือนเหมือนเหมือนส่งเข้าเอ่อทีละหัว
อ๋อทีละหัวเออ
หัวหัว อย่างนี้ แต่นี่ปุ๊บ เอ้า เหมือนเอาข้าวหว่านไก่ปุ๊บอิ่มไม่อิ่มไม่รู้
อืม
ไอ้นั่นเหลวก็ได้เม็ดสองเม็ด มันทำให้ไม่โตนะ นี่
อ๋อ
นี่นี่นี่คือหลักของการปลูก จากนั้นพอขึ้นมาปุ๊บ เราก็ผสมฮอร์โมน ปุ๋ยทางใบ ฉีดเลยครับ สิบวันครั้ง สิบวันครั้ง
อืม
ก็พอได้สักสองเม็ด ไม่ไหวละเลิก <laughs> ก็ดูแลมันเอาง่ายๆเนาะห้าเดือน เดือนนึงขอดูแลแค่สามครั้ง ไหวไหมครับลูกพี่ชัย
ไหวครับ
อ่า วันที่หนึ่ง
ไหว
วันที่สิบแล้ววันที่ยี่สิบ
ไหว ไหวนะเพื่อความอยู่รอด
แล้วก็วันที่หนึ่ง แล้วมันนะสำหรับพี่น้องสายมันนะครับ สายชอบมัน ปีที่เราจะปลูกเนี่ยปีนี้เราไม่คุยละคุยละเพราะว่ามันไม่ไม่มีหัวนอกจากพี่หมายคนเดียวนะก็เรียกหัวพี่หมายเจอสองพันแปดสามพันก็เรียกแต่แต่ไม่เกี่ยวเราไม่ใช่พี่เผือกนะ
เออเอออ่ะ
สิ่งที่เกี่ยวกับเราคือเราต้องรู้ว่าปีหน้า ปีหน้าเป็นไงมันมันมันก็ราคาดี ขั้นต่ำมันปีหน้าเนี่ย มันกระจอกกระจอกงอกง่อยก็สองพันห้าอัพ
อืม
เราก็สบายละ
อยู่ได้ละ
อยู่ได้ละนะฮะแล้วก็อีกสองถึงสามปีแล้วมันก็จะมาดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ นี่ก็เรื่องมันก็เป็นที่นิยมนะมีคำถามไหมครับ ไม่มีเลยเข้าใจหมดเลย
อ๋อมันอ่าที่ไปแล้วรากมันจะออกมาทางนี้ได้ไหมแน่นอนออกไหม
ใช่ใช่ใช่ ออกครับออกออกออกเพื่อยัน
อ๋อออกมาตามตามันเหรอ
ใช่
อ๋อมันมันไม่ได้ออกมาตรงนี้อย่างเดียว
นี่ไงนี่ไงมันทำให้ดูดูของจริงเนี่ยโยม
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยมันกลัวล้มเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็มันก็ยืดไป
ออกมาตามตา
นี่ไงเนี่ย
แต่ว่ามันจะโตทีละหัว
มันจะแทง
เออ มันไม่โตทีปุ๊บเนี่ยสมัยมันจะโตทีละหัว
เออแทงออกตามตา
มันกันล้มเนี่ย
โอ้ตามตา
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ข้างหลัง
โอ้โหดูของจะจะดูเอ็กซเรย์เหรอของจริง
เออ เออ
เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วข้อดีคือว่า
เนี่ยหัวกันนะ
ระบบนี้คือว่ายังไง
เออในหัวมันเนี่ยเนาะ
ถ้าดินมันไม่ดี ถ้าดินมันไม่ดีเนี่ย
โอ้
มันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ
หัวทั้งนั้นนะเนาะ
อ่า
โอ้รีบ
อ่าแล้วก็ให้ทำระบบนี้ มันจะทำให้พี่น้องอ่ะอยู่ได้ทำแล้วไม่ขาดทุนทำแล้วพอจะเหลือเขาบ้างเราบ้าง
อืม
ถ้าไม่มีทุนก็ไปเอาทุนทสมาหมื่นนึง
เอ็ดเดือน
ขายได้สองหมื่นก็เอาไปคืนเขาหมื่นนึงแล้วเราก็ไว้หมื่นนึงเออ
กว่า
พอปีหน้าเราอาจยืมเข้ามาแค่ห้าพันเนาะ
วันที่ยี่สิบสองเมษาถึงจะเต็มขวบ
เราก็มีหมื่นละเราก็ค่อยๆลดไปเรื่อยนี่นะ เป็นหนี้ต้องใช้นะครับ นะ ไม่ใช่พระเครื่องนะครับสะสมหนี้นะครับ พี่น้องเข้าใจผิดหมดเลย พี่น้องเข้าใจผิดหมดเลยว่านึกว่าหนี้มันคือพระเครื่อง สะสมไว้เยอะๆจะได้มีมูลค่ามันไม่ใช่สมเด็จนะครับอ่า เราอย่าเข้าใจผิดนะครับ บางครั้งเราอาจจะไปดูหลายสื่อหลายช่องเนาะ เข้าใจผิดชอบสะสมหนี้อย่าไปสะสมหนี้วันนี้เป็นหนี้หมื่นนึงไม่เป็นไร ค่อยๆใช้ ค่อยๆใช้